สวัสดีครับสวัสดีชาวข้างสนามทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะจอห์ขอนขจรยศโชคธนาเสตแลวก็เว็บไซต์ข้างสนามนะเว็บไซต์เนเ,เนอร์สำหรับฟุตบอลไทยและนี่ข้างสนามทีวีเป็นเทปที่4แล้วนะครับเทปหลังสงการนะสงการใครหลายๆคนก็สนุกสนานในการสาดน้ำนะรวมไปถึงขอพอรอนญ,ญาติผู้ใหญ่นะแล้ววันนี้มาติดตามข้างสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเทปที่4นะเราไปมาแล้ว3เทปนะครับครั้งแรกก็คือ,อพภิภูสุนทรมนาเวศนะครับเอลเอรสปายเอ็มร้อยห้าสิสบสบุรี ครั้งที่2นี่คุณเอนะชาคิดบัวทองที่อินซีเพื่อนตํารวจแล้วก็ล่าสุดนะเธอสักใจมากนะนาเธอของเรานะหากระจายเลยนะที่ชนบุรี FC และวันนี้เรามาที่นี่นะครับทุ่งวิภาวดีนะครับมาหาทีมที่ฟอร์มแรงนะฟอร์มแรงที่สุดทีมหนึ่งในถึกไทยพิมีเลีกนะนั่นก็คืออาร์มี่ยูเนเต็ดนะครับผมดูนะจากสนามเนะี A ่ยอาร์มีนะ่ยูเนเต็ดที่สนามกองทับบกที่นี่วันนี้เราจะสัมภาษณ์ถึง2คน นะครับเป็นแพ็คคู่เลยทีเดียวนะครับคนหนึ่งนี่เป็นกองหน้าคนไทยนะครับฟอร์มแรงท่าตีสีหานะครับผมจ่าโดของพวกเราส่วนอีกคนหนึ่งนี่อิมพอร์ตมาจากเยอรมันนะครับบียอนลินเดมันซึ่งเป็นกองกลางที่ทำแอซิสไปแล้วมากที่สุดในไทยพิมลิกตอนนี้นะครับผ่านไป5านัดแรกนะครับผมสำหรับบียอนลินเดมันตามผมไปเลยนะฮะสองคนวันนี้เราจะสัมภาษณ์เขาเรื่องอะไรกันบ้างนะครับผม ก็ผมหลังจากที่เว็บไซต์ข้างสนามของพวกเรานะมีการเปิดให้โวตแล้วก็มีนักเตะหนึ่งคนจากอาร์มี่ยูเนเต็ดนะซึ่งเป็นนักเตะต่างชาติเป็นชาวเยอรมันนะติดเข้ามาอยู่ในโพลด้วยวันนี้เราก็เลยจัดให้นะเราจะสัมภาษณ์บิยอน์ลินเดมันนะโดยมีคุณเต๋าเข้ามาเป็นล่ามเป็นช่วยเป็นล่ามนะครับผมสวัสดีคุณเต๋าแล้วก็สวัสดีคัลโลบิยอมาสเเมเจอร์นะ นี่คือนักเตะมิดฟิลด์นะเป็นกองกลางที่ว่ากันว่ารับค่าเหนื่อยนี่อันดับต้นๆของศึกไทยพิเมี์ลีกนะฮะหหลักเลยทีเดียววันนี้เราจะเริ่มกันที่คำถามสบายๆก่อนนะอยากให้คุณเต๋าช่วยถามว่าอชอบไม่ชอบอะไรในประเทศไทยบ้างนะไลฟ์สไตล์ของเขาในประเทศไทยอาหารไทยสถานที่ท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ิอ o น d um, you have been in Thailand for one year so more than one year right Do you love anything about Thailand? Maybe your, maybe the food, maybe the people. Can you tell us a little bit about the, the Thai <coughs> culture? Yes, sure I can. Uh, yes, the second year I stay here. Um, okay, the first six months was in Thailand was a little bit difficult, but was really hot. And was another more than here. But now I live everything here. It's, I live in the city. It's fantastic. You have everything at food. I like uh, Kapangai. I eat very much. And uh, I I was happy when I stand up every day and I think wow that I can y o u play football in Thailand and have a fantastic life I think it's not better for some people here ยองก็บอกว่าเขามาอยู่เนี่ยได้จปิงปีที่2แล้วแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยากหน่อยก็คือใช้ชีวิตอาจจะปรับตัวไม่ได้แต่พอเปนสะพาน์นึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ยมืองไทยชอบก็คืออยู่ในเมืองใหญ่ด้วยมีทุกอย่างเชอบอาหารไทยนะ d i m e n ช i ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่นีเขาชอบมากข้ามันไก่ข้าหมกไก่ ชอบแล้วก็รู้สึกว่าเดินทางอะไรแบบสะด,ด oh. วกครับก็คิดว่าปรับตัวเมื่อไดกลัมไทยก็ตืนมากเบียร์ไทยกับเบียร์เยอรมันเอ่อ do uh, as as we know right g e r m a n is famous for the for the beer right yeah, yeah. so let me ask a little bit about Thai beer and German beer do you have do you maybe addicted to the thai beer already? i mean, you still enjoying yeah. drinking german beer beers? So uh, yes, it's right. In, in munich, it's adding a Weisbeer paula is really really famous and everybody speak hey, german beer, german beer, yeah. german beer. <laughs> but i think uh, german beer is nice. it's big. And uh, the thai people drink a little bit. Oh. but uh, you can drink. Uh, my friends is coming drinks every time singer, singer beer or leo beer. he likes this. it's the same. strength Tsukun-witzÖLEVEN there's beerhouse it's season want to to think they too drink German beer you the um its um think German drink when Yeah the and Polanna now think go linking much Symbollah a add a aneo have Means'IV if I I I you you lots too but them ก็ยองก็บอกว่าเขาก็จริงๆเบียร์ไทยกับเบียร์ที่เยอรมันก็ไม่ต่างเขาก็บอกเลยเนี่ยหลายคนก็ทักเขาว่าเฮ้ยเยอรมันเบียร์สุดยอดแต่เขาก็บอกว่าจริงๆที่มันต่างกันก็คือขนาดไซส์ของแก้ว หรือว่าการดื่มเยอรมันจะดื่มเยอะกว่าคนไทยจะดืม่มขวดเป็นแก้วแต่ว่าพอเพื่อนเขาจากเยอรมันมามาได้ลองเบียร์ไทยก็ถือว่าชอบกันหลายคนแล้วก็จริงๆเขาบอกว่าถ้าเขาคิดถึงเบียร์เยอรมันเมื่อไหร่เขามีร้านประจําที่เขาสามารถไปเอ็นจอยได้แต่ว่าเขาบอกช่วงช่วงซีซันก็ไม่ได้ไม่ได้ไไดืด่ม<อ>มีเกณฑที่ต้องแข่งอ่าฮะสงการที่ผ่านมาไปไหนมาบ้างแล้วก็รู้สึกไงกับเทศกาลสงการ I was last year. We was on the Kozan road one day, and it was much water, really much water. <laughs> but uh, uh, in the afternoon was cold water, and I, I think everybody's happy. You see, when I, I live near Big Sea Central World uh, in Chitlam and there was big parties with rock bands and everything was really famous. But I stay at home. But uh, sometimes I go with my motorbike, and you see every time the guns, <laughs> they kill me with. <laughs> เขาก็บอกว่าจริงๆเขาก็ไม่ไ,มได้ไปไหนมากก็มีตะเวนด้วยมอเตอร์ไซค์ของเขาคันหนึ่งครับก็เห็นเทศกาลเนี่ยที่ทุกคนมีเอาปืนชิน้เบเล่นกันผลลัพธ์สนุกสนานครับก็รู้สึกว่าเยี่ยมคล้ายๆกับเทศกาลปีหมาที่ประเทศเขาลง<อ>แล้วก็แบบก็เห็นเลยทุกคนสับกันแล,แล้วก็รู้สึกนะครับว่าขับผ่านแต่ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสไปเล่นที่ไหนนอยู่ที่ที่ผ่านกันเท่าั้แต่ว่ามีตอนช่วงเดินทางครับที่เห็นเทศกาลแล้วก็รู้สึกเยี่ยมเลยในทาารอยู่มาปี ปีกว่าเนี่ยมีภาษาไทยคำไหนที่รู้จักไหบ้าง Have you know any Thai word at all? Maybe you can speak Thai. Ah, <about> okay, but Thai is very difficult. But <laughs> but you want to speak uh, and somebody say, Hey, what, what? <laughs> it's it's a little bit difficult to learn. But I think some words we can we can speak left, right, straight on, or uh, how are you and uh, good good talk of Germany. You can speak this, but you learn more and more. You must speak with t h e Thai. But uh, I think this for perfect learning you need four or five days when you can speak with everybody and it's really difficult. Can, can you show us a little bit any Taiwan or can you speak in, in Thai for I us? hope I speak right, but I can speak kwa, I can speak side, I can speak Bai, Chitlom, Leo Leo, Di, Mai, uh, <laughs> Beer, <laughs> you can oh, speak. Yes. Uh, some words but uh, you can u n d e r s t a อลาอวะ it speaks the Thai people h e r อลาอวยอลา but uh, you can learn a little bit is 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 i nice. อ mm ๋พี่ยองก็บอกว่าภาษาไทยแรกๆเขาก็เรียนยากแต่เขามีคนหนึ่งที่อยู่ในทีมที่ช่วยที่รู้ภาษายรมันก็คอยช่วยสอนเขาบ้างแล้วก เขามีโหลดแอปมาเรื่องการพูดภาษาไทยแต่เขาบางที่เขากลัวว่าออกเสียงมันไม่ตรงมันออกเสียงมันทั้งยากแต่ว่าตอนนี้ก็ก็พอได้นิดหน่อยเขาบอกว่าเมื่อกี้ที่ได้ยินนะครับซ้ายขวาไปชิดลมไปไหนมาไหนได้พอพอไหวพอได้อยู่พอเขาสื่อได้แล้วก็มีเมื่อกี้บอกอะไรวะเที่บอกคนไทยชอบพูดอะไรวะที่โฟล์วสุดท้ายพีบสีโอเคแล้วก็มาถึงเรื่องราวของฟุตบอลกันบ้างซีท่านี้สองรู้สึกไงกับไทยพิมร์เล็กซีซั่นนี้รู้สึกไงบ้าง Oh, yeah. Uh, last year was the first year was difficult, but the uh, Thai style is a little bit another one. Then you see you play in Germany is a little bit different. And you must, you come from outside, from another country, you you have a good contract. Everybody in all Thai, men, people from outside, everybody looking every time to you. This was really difficult in the first year, but okay, the last end of the season I shoot some goals and I understand me with the Thai really good. And uh, now it's the second year we have a uh, เยอรมันบราซิลโค้ช we have we working a little bit more professional ครับยอก็บอกว่าเนี่ยปีแรกเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าการสื่อสาเรเพื่อร่วมทีมเนี่ย oh. อาจจะทำได้ยากหน่อยเพราะบางทีแบบมองก,กันแล้วแบบอาจจะยังสื่อสารกันไม่ถูกแต่พอเล่นเป็นทางเขาก็รู้สึกว่า mm hmm. เขาเริ่มทำประตูได้ในปีที่แล้วนะครับเริ่มรู้สึกว่าสื่อสารเข้ากับเพื่อร่วมทีมได้มากขึ้นแล้วก็ประกอบกับปีนี้เนี่ยมีโค้ชชาวเป็นบ้านเดียวกับเขาเข้ามา,าการสื่อสารแล้วก็การประสา,งานงานเพื่อนร่วมทีมชัดขึ้นเขาก็ตัวตัวอย่างว่าในห้าแมตช์ที่ผ่านมาจะเห็นว่่าาอามีเนเลนล บอลค่อนข้างสนุกสนานการทําเกมลุกที่เค่อนข้างดีขึ้นเขาก็รู้สึกว่าปีนี้เขาเล่นได้ดีกว่าปีก่อนแ้่เล่นในเล่นในลีกบางเกิดนะมาเกือบเกือบสิปีนะเราก็ทำไมถึงเลือกที่จะย้ายแล้วย้ายที่แรกเนี่ยย้ายออกนอกประเทศครั้งแรกเนี่ยทำไมถึงเลือกประเทศไทย I was before in America and in China was in China was h o t here before I speak with somebody and then I want to go out in Germany because in Germany the second and third division. has many problems with the money and the clubs. is is very difficult. It's not the same like before five years or something because some people speak and then he wants to spend big money. After the half year you have no money, you must go down and you have problems with the fans and everything. And then I have one man he speak. Uh, maybe you want to go to Thailand and Bangkok. I say yeah, it's really really interesting. Yeah? So. I never, never see before Bangkok, I see only in the TVs it's Fantastic Beach and the Iceland. I see this in Bangkok. And I say okay, I look for this and I come into January, I speak with the club and look everything and I sing the first time, Oh. It's another one that went in Germany, and you go in the locker room. In Germany you have a coffee machine, you have TVs, you have a heavy round, everything is, is more and more important the things in Germany. Here you come, but here you have fun. Everybody laughing. You have no problems. When you lose some one game, nobody's spent of you. I speak bad over you, and uh, I speak with my girlfriend and everything. My parents and what can I happen. My friends say, "Okay, go, go in country it's Good for your life." Oh, I think mm thing. He was the first i he thought he wanted to move to Germany was that he felt that playing there was have a bit of a problem. There was money issues or of with communication. ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันอนิดนี้แฮปปี้แล้วก็เลยมีความคิดอยากจะย้ายออกแล้วก็ตอนแรกเนี่ยอ่าก็ก็มีคุยว่าอาจจะไปประเทศจีนหรือเปล่าแล้วว่าในสุดท้ายเนี่ยก็มาลงเอยที่ประเทศไทยซึ่งเขาก็บอกว่าเขาอยากอยากที่จะมาเพราะเขาเคยเห็นแต่นในรูปอยากจะมาลองที่ประเทศไทยเนี่ยเห็นว่าประเทศไทยมีทะเลมีอะไรสวยงามอยากจะลองเข้ามาดูแล้วก็ลองปรึกษาทางครอบครัวเขานะครับว่าเฮ้ยจริงๆมาเล่นที่นี่ที่นี่ก็โอเคหมาแล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจมาแล้วเขาก็รู้สึกว่าที่ที่ผ่านมาก็รู้สึกแฮปปี้ดีกว่าการเล่น แล้วพอได,ได้เข้ามาอยู่ในปรเทศไทยเนี่ยล้วไ,ได้เที่ยวอย่างที่ตัวอย่ังหชอบที่ไหนบ้างสถานที่ท่องเที่ยว hey, Yeah, sure. I was uh, in Krabi Krabi oh, was a h r e Really really nice beach. Yeah. Was, after the season was a long season and uh, we go for 10 days to Krabi and we have a fantastic view and the weather it was really nice. Nice beach. And we go with the boat to some, some Iceland s where nobody stay and everything And was there for 40 days and it was really really nice. Now my my girlfriend goes with his girlfriends to uh, Komak. Uh, we in, after the season we want to go to kopayan for for a little bit snorkeling and everything. And uh, when I have time I can go everywhere. But everywhere is a nice area in, in, in Thailand as yeah, well. I hope I have enough time to see everything. Okay. football football football. ในสนามเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างแทคติคแทคติกความแข็งแกร่ง Yeah yeah I I think uh, in the Bundesliga in Germany the first Bundesliga you see now Bayern Munich n Borussia Dortmund have really really nice teams I think now Germany is the Bundes first Bundesliga is now the best in the world with the with the Spain league and the Premier league but you see the clubs really really good now and have spent big of money and working really good the clubs you don't spend all money, money, money and you change players and working with the young players you see Mario gets uh, uh, Marco Roy is have really nice player now on the national team Mesut Uzi some players who's working really hard and uh, Thailand is starting. Yes, Thailand have when I see the last year and I see this year army, only an army I see a little bit big step to the last year. Now we working with a foreigner he brings new tactics, he's he speaking with the players, he, he play more football, more passing, and this is the same what you make in Germany. You play really fast, really good passing and you're working with really good for your body and the physic is really really strong in Germany. And uh, it's a long way for Thailand. But I think Thailand is on a good way. We have good players here, you see Terasil for me is a really important player in Thailand when I see some games from the national team. But you have more more good players. And I speak sometimes to my German friends for the second and third division, we have good players in Thailand, maybe you can look in here. But uh, I speak with the Thai players, and they say I'm really happy in Thailand, when you can play in the Premier League, and the first division is really good, you have some good stadiums, you have a really, really nice fan club. After the games you have no fighting, no, you have fun with another other fans, you can go with your clothes outside, everybody's happy here. In Germany, the newspapers everywhere. You cannot go out without problems. You must really, really professional. You cannot go out. You cannot drink. You cannot smoke. You cannot make nothing in Germany. And this is uh, the significant difficult of Thailand. And uh, I think everybody see now the championship. Uh, maybe in two games, that Germany is really really important to coming with the best clubs on the world. And it's a long, long way, and Thailand must work more. But I think uh, Thailand is in a good way, maybe in. 5-6 years, uh, Thailand. I think now in the south of uh, Asia, Thailand is the best league. But uh, I think you know, maybe 5-6 v e six years, he's the top of three in Asia. And I hope this. เดี๋ยวบอกว่าจริงๆก็มีความต่างค่อนข้างเยอะหลีกเยอรมันเนี่ยก็ตอนนี้มีการเสริมผู้เล่นมีอะไรที่ค่อนข้างจะจะเรียกว่าจะเข้าไปเทียบเท่าหลีกสเปนหอังกฤษอย่างนั้นเลยก็อย่างเมื่อกี้ก็เมนชั่นเรื่องสตาร์ต่างๆอยู่ในหีกนมาโกลอย แล้วก็ส่วนของไทยเนี่ยเ,เขาก็มองว่าจริงๆก็อ,อ,อาจจะเล่นไม่ได้กําลังอยู่ในช่วงพัฒน,นาแต่เขามองเห็นสัญญาณที่ดีในการจะไปถึงจุดนั้นแต่เขาบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเองก็มีผู้เล่นเก่งๆมากมายคุณ mm hmm. ก็กยกตัวอย่างมนี้ด้วย mm hmm. ว่าเขาเคยเห็นมเล่นในเกมระดับ,บชาติด้วยนะเตะหลายๆคนนี่เขามองว่ามีม,มีมีสามารถน่าจะเข้าไปเล่นในระดับบีกีการสองสายเยอรมันได้ด้วย mm hmm. แล้วเขาก็มองว่าที่เยอรมันเนี่ย มันเนื่องจากมันเป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างซีเรียสมากแล้วเวลาไปไหนลงหนังสือพงหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาค่อนข้างความเป็นส่วนตัวเวลาออกไปไปข้างนอกอาจจะอาจจะมีน้อยหน่อยถ้าเทียบกับเมืองไทยเขาบอกว่าอาจจะเตะบอลเสร็จก็สามารถไปนู่นไปนี่ได้อะไรเงี้ยแต่มันไม่มีใครมาตามถ่ายรูปอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเออจริงแต่เขามองเขาค่อนข้างเชียร์กับลีไทยนะว่าปีที่แล้วปีนี้เขาเห็นความต่างของมีการพัฒนาขึ้นเรื่องแฟนคลับเรื่องฟุตบอลเองหรือว่าผู้เล่นเนี่ยเพราเยอะอาร์มี่เนี่ยเขาเสริมเข้ามาค่อนข้างเยอะ กา bon. รเล่นฟุตบอลเขาดูว่าไปในแนวทางที่เชิงบวกเขาคิดว่าใน้อกไม่กี่ปีเนี้ยน่าจะขึ้นไประดับคัพคอพทรีคอพไฟเอเซียได้เลยสองแล้วอย่างอย่างที่บอกว่ามีนักเตะไทย,เ,ยเราอยากรู้ว่าอ่าบียอนเนี่ยมองว่ามีนักเตะไทยคนไหนบ้างที่มีแววที่จะไปยุโรปอย่างอย่างพวกเราเนี่ยแฟนบอลเนี่ยก็คาดหวังที่จะมีนักเตะไทยไปเล่นในยุโรปจริงๆจังๆไปเป็นเหมือนเป็นตัวหลักในยุโรปสักทีหนึง่งแต่อยากให้บียอนมองว่ามีใครบ้างเนี่ย Yeah, I think many Thai players can play in, in, in Europe, maybe not in the top leagues in Europe but maybe in, in Dutch land and France are really good, but uh, the difference in Thailand what I say is now Thai players are sometimes really small and the body is really small and when you see in Europe the first professional leagues everybody is really big, really strong and working all the time and heavy and the step from, uh, from Thailand to Europe is a little bit, little bit hard, but you see Terrasiri go to a top club in, in Spain. I read this in the newspaper, and, uh, in some news, and it's a really, really hard step. I think when you speak with him, you say, well, oh, it's a really fast game and you must work really hard, you must give every time 100%. It's, it's difficult, that I know. But what I say, I think maybe in five, four years, Thailand, working with some foreigner coaches, maybe the thai coach is working in, for hospice in england for, for young, for academies and working with young players more here in thailand. then if a chance to it's the same, south korea. south korea is the last two years or three years from japan and south korea. many players go to england, to germany, and to, to Dutch and everything. and thailand can make the next step. but he must working for this league, for his players, for his young players. you need maybe a young league for young players t t can work. But you see many old players play in Thailand. The young players sitting on the bench or only training. ก็บิยอนก็บอกนะครับว่านักเตะที่เขาเห็นรู้จักก็คือมูนก็คือที่เขาเห็นตามหน้าสือพิมพที่มีโอกาสได้ไปเทรนกับทีมอะไรตัวมาตุยเขาก็เห็นมองว่ามีศักยภแล้วเขาบองว่าคนไทยหลายคนจริงๆก็มีศักยภาพในการไปเล่นในลีกอาจจะยังไม่ใช่ลีกสูงสอาจจะเป็นลีกรองลงมาซึ่งอย่างนี้คือฮอลแลนด์ใช่เป็นเลื่องได้ ได้แต่แต่อาาย่างใช่นเขาเขามองว่าจริงๆก็อยู่ในช่วงพัฒน,นาเขาก็มองว่าประเทศไทยถ้าเป็นเล่นได้เนี่ยอาจจะตอนนี้ยังเสียดเดียวเรื่องเรื่องไซส์ก็คือหมายถึงว่าตัวาจะาเล็กไปเทียบกับรู่น่างใช่เขามองว่า,าจะต้องต้องฝึกน,น้องหรือว่าอย่างเงี้ยอาจจะเขามองว่าอาจจะอาจจะต้องเปลี่ยนเขาเห็นที่ในการนำคนต่างชาติเข้ามาอาจจะฝึกแล้วก็เน,น้นไปทีผู้เล่นที่อายุน้อยนะบอกว่า,าตอนนี้เขาเห็นว่าหลายทีมเนี่ยผู้เล่นที่อายุน้อยเนี่ยส่วนใหญ่จะนั่งเปที่สำรองหมดจริงก็ส่วนใหญ่จะบอกว่าคนก้าวจากอายุเยอะก็ต้อง โอกาสเด็กาจะมองว่าจริงๆไทยคนจะอาจจะมีีกสับสำหรับผู้เล่นระดับที่เป็นเยาวชนด้วยนิสเยาวชนใช่ที่เล่นกันแบบจริงจังเพื่อสนับสนุนเขาก็ยกตัวอย่างอย่างเกาหลีใต้หรือเกาหลีใต้เองที่ก็รัตบ,บอลก็ตัวเล็กๆเ,เหมือนกันแล้วก็มีการพัฒนาลีกเยาวชนจนสามารถส่งไปแข่งขันใน,ในยุโรปได้แล้วก็แนะนําว่าเมืองไทยน่าจะมีอย่าง,งานั้นแล้วก็โค้ชไทยอาจจะมีโอกาสไปเรียนเรื่องของฟิตเนสโคชิง่งหรือ การโค้ชใหม่ๆจากต่างประเทศแล้วเขามาช่วยเป็นสอนในไทยก็จะทําให้ลีดไทยหน้าเร็วขึ้นแล้วถ้าให้เขาแนะนํานักเตะไทยถ้าสมมตินักเตะสมมติมีนักเตะเด็กคนหนึ่งอยู่ในอาร์มี่เขาอยากที่จะเติบโตไปเล่นยุโรปอยากให้เขาแนะนําว่าเราจะมีวิธีแนะให้คนอย่างวิยอนซึ่งมาจากลีกซึ่งเป็นครอปกว่าไทยแนะนําว่าเราจะมีวิธีในการเพิ่มเติมศักยภาพของตัวเองไป I speak to some, some young players, eh? uh, but what I said before, he need time and he must play in Thailand. When he play in Thailand, you can bring him to Europe. It's in Germany or well, in Europe, everything, the young players play only football. You play football, football, football. You see the first team is the second team for the young players under 23. And you have the uh, uh, under 19, under 18, under 17. If the แั้วต่เยาวชนจะสามารถเล่นก็คืออย่างที่ว่าจะมียู19จริงมากอยู่17 18 19 21ซึ่งต่างจากประเทศไทยซึ่งเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยคุณต้องแบบสุดยอดจริงๆทำให้โค้ชเห็นจริงถึงจะมีโอกาสได้เข้าไปเล่นในทีมหนึ่งทีมเดียวซึ่งเขามงโอกาสที่เติบโตตรงเี้ยค่อนข้างค่อนข้างเปิทะยานไปอย่างยากจริงๆเขาก็มองว่าคนคนน่าจะมีแบบนี้แล้วก็จริงๆถ้ามีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยเขาอยากจะพาทีมเยาวชนเนี่ยได้ได้ไปดูการเล่น ได้ไปฝึกที่ทยุโรปอาจจะที่สองประเทศเราจะได้อะไรมาบ้างจริงหมดแนในนามอือแล้วอยู่ที่นี่เนี่ยอยู่อาร์มี่ร์มอนตีเลยสนิทกับใครที่สุดอ่ะ <laughs> I think many many players I have not special but I, I understand me now with everybody I can f make f thumbs everybody I can I can call everybody what you maybe can go can go to everybody. <laughs> uh, I think it's no problem now. The, before okay you have speak sometimes German but the the Thai player no speak English and it was difficult but now I think I understand it with everybody. If there's nobody problems I'm, I think everybody everybody's happy with me and I am happy with everybody in the team and I cannot say he, he's my best friend he's my best friend. ฉันอานุสต์แส e มป์มีกับทุกคนและฉ o นไม่มีปัญหาทุกคนครับพี่ยาบอกว่าก็ตอนนี้ก็สนิทกับทุกคนเลยครับก็มีมีไปกินโชว์ไปชวนไปกินข้าวได้หมดทุกคนเลยก็สนิทกันทุกคนก็คือไม่ไม่ไม่ได้เรียใครสนิทใครเป็นพิเศษเราบอกบอกไม่ได้เออเขาบอกจริงๆเขาสามารถโทรไปคุยกับใครก็ได้ในทีมเราสนิทกันทุกทีมแล้วก็ปีนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงก็คือได้มาโนโฟกิ้งซึ่งมาโนโฟกิ้งเนี่ยเขาอ่าเป็นคนบราซิลที่สามารถพูด เยอรมันได้เคยเป็นผู้ช่วยนะเป็นผู้ช่วยเป็นแอสเซสแตนต์ของบินนี่บินฟิชเชลเฟอร์ในทีมชาติไทยมาโน่เข้ามาเนี่ยเป็นไงบ้างมีผลดีผลเสียอะไรยังไงบ้าง this year I think everybody sees this I think army playing no football I think last year we have our coach okay he he no make tactic he make everything he only play only play and speak with nobody and you see this in last year in the games we play in the defense really good play some long balls and hope yes. that we score a goal and now we start to play football I think we play the last games really good and everybody sees that uh, all Thai players can it's better for 20 percent now and for me it's the same you speak German uh, when he play in Germany I play two in another team we play youth versus in some games and we understand it's really good and he can speak with me and I can speak with him but I think we have both good ideas and I think he's a good player and he wants us to stay by army and I think for everybody this is good for the Thai players for the foreigners I think this is the best what army have makes that they have take a foreigner coach and a really good foreigner coach you working really good at the national team by Thailand and I think Indonesia is running working more, experience more, and i i and n n next played good good and good and more more season you job for mono we're we're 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 really make the season s really have make a Army r x p c think the next games, end of เขาก็บอกว่าจริงๆน่าจะเห็นผลชัดในปีนี้ที่อาร์มี่เนี่ยเขาบอกเล่นเล่นมีความเป็นฟุตบอลมากขึ้นถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยอาจจะเน้นเรื่องแท็กติกเท่าไหร่คือเขาบอกปีที่แล้วเน้นเน้นคือลูกสาดโด่งย่งเปียเราไปรู้ข้างหน้า เขาบอกว่าอันนี้ปีนี้เนี่ยมีการปรับใหมก่การเข้ามาของมาน่ครับเออได้มีการเล่นเป็นฟุตอบอลมากขึ้นเขาบอกส่งผลดีกับทั้งเตะ่างข้างเตะไทยในเวทีแล้วก็ด้วยความทีู่้ภาษาเดียวกันด้วยก็ม,มีผลด้วยก็มีผลทําให้ทีมเนี่ยเล่นปีนี้เขาบอกทีมเล่นดีขึ้นเขาบอกเห็นผลงานจากจากการที่ไปสอนในระดับทีมชาติมาแล้วเมื่อ่นมาสอนที่นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผ่านไปห้านัดแรกนะตัวทางบียอนเนี่ย ส่งไปสี่ลูกซึ่งตอนนี้นําเป็น top six ของไทยพีมารีฟทุกทุกคนตอนนี้นําเป็นอันดับหนึ่งเลยรู้สึกไงบ้างคาดหวังกับฟอร์มตัวเองอย่างไรแล้วก็พอใจตัวเองไหมในในห้านัดแรกเลย My plan is the first one that I hope that I can score in the next game And I think okay for me was the same we start at two big teams with Mutong and Chomary um and nobody say okay what happened maybe when we lose three games is everybody in the army change we have a new coach and everything This is really difficult but I think now the last game was better. For everybody was better. For me was better. For all another player was better. And I think for every game, what we win when we play good, everybody make the next step. Next step. For me it's the same. The first game was okay. What happened? Okay, maybe mistake, mistake. Okay, it was not good. But now I have a good feeling. The passing is really good. And I think we understand everybody. We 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 uh, harmony. It's some word, okay we, we make a good performance everybody together. And it's, it's the same for me. I feel me like every every game better, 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 I have more power, we have a good training, everybody is better and what I say my plan is that uh, <laughs> said I can score on the next games okay. but sometimes my my head is crazy and no no score. But for all players when you have one one goal you think, Oh nice, you have one goal but okay as is good, I, I like it. When I can give goal... 20 assists and he scored 20 times, and he's after the best uh, scorer in, in the tournament League. I'm really happy for him and for me too. But uh, I want to score one goal and then I say, okay, that maybe is coming more. And the plan is yeah, that we play good. I play good. Uh, I hope I can after after all games everybody can say, you, you have a good game. The manager, the boss, everybody say, we you you have a good game. This is good for me, then I can get go home. Okay. <laughs> I don't know uh, how long uh, maybe army don't want me I go home okay <laughs> I don't know what happened with the next year. I signed for one year more year and I say this year I'm really happy I'm, I feel me really good in Thailand. The first year I can say was for for trying yeah. what happened in Thailand What, what can we make? What, where can I live uh, where, where, What can I make in the training what not Was for trying the second year now is start for play good football and make a good name in Thailand. That everybody say, "Hey, he's a good player. Maybe he can play by us. He can play by us. Well, I want him." Uh, and uh, this is my, my plan for the year. But uh, I hope I can help Army. Uh, and Army help me, and maybe we work in the next six years together. And uh, after six years, uh, Army United is champion in the Premier League. Maybe and, uh, I don't know what happened. But now we start for make Army to a good good club in the TPL. Uh, that we have a good standing after the seasons. Everybody make a good job, and uh, the boss is happy and say, "Okay, next year we make a next step." This is the plan for this year. What what coming next year, I don't know. Uh, I hope I can stay a long time in Thailand. Uh, but what I say, it's really happy. The football is really nice. The people are really really nice. I like everybody here. What I see. Uh, I can say uh, what I say after every game. Maybe on my Facebook site or something that. I'm really happy when we everybody's uh, when, we, when we have a game and I see the, the fan club make a really nice support. Uh, we see the last game at home that is really really good performance from everybody, and I hope everybody give 100% the same like the team. And then I think that we have a big party after the season, so maybe same like the last season, but we lose the final in the FA Cup. But maybe this year is a great chance to to win the FA Cup maybe or another cup. And hope have everybody a big party after everybody I big hope the happy season. Everybody happy that, uh, we is เขาก็ฝากถึงแพนนะครับก็จริงๆก็เขาบอกพูดเหมือนกันทุกแมตช์นะแมตช์ก็คือเขาอยากจะให้ช่วยกันซัพพอร์ตต่อแล้วก็มีดงว่าปีนี้น่จะได้ฉลองปีแล้วเขเสียดายเหมือนที่พลาดรอบชิงไปครับก็ปีนี้หวังว่าน่าจะได้แชมป์ด้วยได้ก็ฝากให้แฟนๆช่วช่วยกันเชียร์เพราู้สึกว่าคนดูในสนามรู้สึกว่าซัพพอร์ต เขาอนได้เขาได้ดีอืมนะนี่ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการมาสัมภาษณ์นะบิยอนลินเดมันนะกองกลาง mm hmm. เชิงเชิงสูงนะถือว่าเป็นกองกลางที่ mm hmm. เป็นพรสวรรค์เลยทีเดียวนะสำหรับไทยพีมีลีก์ในยุคนี้นะต้องขอขอบคุณบิยอนลินเดมัน thank you thank you thank you very much yeah no problem yeah. thank you, thank you